สบายดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง <coughs> เสียงเปลี่ยนอีกแล้ว นี่ลงมานาป้าลุงเอ้ย ยามเช้าๆ ลงมาหนองสระตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย นี่ บรรยากาศกำลังดีเลยป้าลุงเอ้ย ยามเช้า นี่มันบ่อนตัวเฮาตัดเมื่อวานนี่ป้าลุง เอามาแช่น้ำ เตรียมสิปลูกแล้วป้าลุงเอ้ย สิลงมาหดอันต้นไม้แหละป้าลุง อยู่นา อันนี้หินกับทรายเพิ่น บ่าวดุยเพิ่นเอามาให้แล้วป้าลุงเอ้ย เพิ่นเอามาส่งเมื่อวานนี้ รถละ 2,000 ป้าลุงเอ้ย 2,000 บาท เดี๋ยวสิไปสูบน้ำแล้วก็หาบมาหดป้าลุงเอ้ย หาบมาหดต้นไม้หั้นแหละป้าลุง เพราะว่ายังบ่มีน้ำหนองเนาะ ก็หาบมาหดป้าลุงเอ้ย นี่ นี่ หิ้วน้ำมาหดแล้วป้าลุงเอ้ย นี่จักต้นหยังอันนี้ ต้นมะขามหวานตัวนี้ป้าลุงเอ้ย ให้น้องกิดเอาอันขู่ลงมานำหลังป้าลุงเอ้ย นี่หด น้องมิตรหดถ่า ต้นมะฮุ่งตัวนี้ ต้นลำไย นี่เด้ บ่อนมาเอาน้ำกับลุง อยู่กอกสะออนสะอ้อย เด้ เด้เถียงเพิ่นกับลุง เด้ทางนั้นดินของน้องมิตรป้าลุงเอ้ย ทางทุ่งนาของน้องมิตรตัวน่ะ สูบเอาป้าลุงเอ้ย ก็แต่คราวตะกี้ก็สูบนั่นนี่แหละป้าลุงเอ้ย คราวตะกี้ก็ใส่ตะกี้อยู่เฮือนเฮาก็สูบนั่นนี่ แต่ว่าคุมื้อนี้มีน้ำไดใส่แล้วป้าลุงเอ้ย ใส่ไดเอา ใส่ไฟขึ้น หิ้วมาป้าลุงเอ้ย เพื่อสิมาฮอด ไกลเติบป้าลุง ต้นมะฮุ่งตัวนี้ ต้นมะฮุ่งก็หลายอยู่ป้าลุงเอ้ย ต้นหมากมี่ตัวนี้ ต้นหมากมี่ ต้นมะเขือ ต้นหมากไฟนี่เป็นตาลอดอยู่บ่เด้ต้นหมากไฟ ใบมันน่ะเบิดเลย ใบมันสิตายเบิดเลย
กราบสวัสดีป้าลุง สุขุสุขสมุสุบอน นี่ก็เฮาก็มาหดต้นไม้แต่เช้าป้าลุงเอ้ย
หิวไหมล่ะป้าลุงเอ้ย
แม่น
มาโคบาดนี่ กระทังให้พ่อน้องอ้อนเพิ่นหาน้ำหดหมากแตงป้าลุง
แม่น
แล้วก็หดเบี้ยไม้อีกเนาะ
แม่น
ต้นหมากนาวต้น
แม่น
นี่ ทางหน้าหดแล้วล่ะป้าลุงเอ้ย หดทางนี้เลยบัด มาหน่อยครับ มาหน่อยน้องอ้อยต้น
เนาะ บักม่วงแอปเปิ้ลก็เป็นนะป้าลุง
แม่น ม่วงก็เป็นนะป้าลุงเอ้ย ซื้อมาเป็นเลย
โอ้ <laughs> ตอนซื้อมาเป็นดอก ปลูกเป็นเลย
ย่างอีกก่อน
แม่น มาอีกแล้วป้าลุง
มาอีกแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น
ต้นพร้าวฮะต้น
<laughs> ต้นพร้าวเฮา
ต้นไม้เอาต้นไม้
แม่น
เพิ่นประกาศหยังทางนั้น ต้นมะเขือนี่เฮาบ่ทันใส่ฝุ่นจ้ะ
บรรยากาศเฮาก็ดีป้าลุงเอ้ย น้องมิกก็ไปหา ไปสูบน้ำอยู่พุ้นป้าลุง ไปหาเอาอยู่กอกน้องออน เสียงน้องคิดเปลี่ยนป้าลุงเอ้ย
ต้นพร้าวเฮาก็อยู่นาก็สามต้นนะป้าลุง
แม่น
ต้นพริกปลูกก็พอได้กินป้าลุง
แม่น
ปลูกไว้พอได้กิน
ต้นหมากม่วงในแจประตูก็สิได้หด
บางทีเขาท่านใส่ฝุ่นใส่บ่ลง
แม่น เบี้ยบักมี่
เบี้ยบักมี่เป็นไงตัวนี้
แม่น
หดต้นไม้เป็นไงยามเช้าเฮาก็
แม่น
เกลืองัวแล้วเฮาก็ลงมาหดต้นไม้เลยไปเลย หดต้นผ้าอีกก่อน
แดดส่องป้าลุงเอ้ย หดหัวข่าป้าลุงเอ้ย
หัวข่า
แม่น
เฮานะบ่ได้หดหัวข่าเด้
แม่น
มันเป็น
นะ ขุออกแล้วป้าลุง ยังบ่ทันแล้ว
หดให้มันชุ่ม ข่านะ คันมันออกนี่ส่ำสิกินไปเลย หลาย
แม่น
มันต้นกินได้ตัวนี้
แม่น ปลูกมันต้นกินได้เนาะ
แม่น กินอยู่เลยบ่นะ ยังบ่พอซะ สิได้ไปเอาอีกหาบหนึ่งไปลง
แม่น
เอาอีกหาบหนึ่งก่อนไปลง
มาแล้วป้าลุง หาบหนึ่ง หดแต่พุ้นมาเลยป้าลุง หดหัวข่าป้าลุงเอ้ย
ต้นข่าต้น
แม่น
อ๋อ ตำบักหุ่ง บักหุ่งน้อย
พอบ่
พอดีแล้ว พอเลยป้าลุง
ก็ว่าได้ <laughs> พอซะ
พอเลยป้าลุง หดแล้วแหละป้าลุงเอ้ย บัดนี้สิได้พากันเมือแล้วป้าลุง ปูนขาวตัวนี้ป้าลุงเอ้ย เอาปูนขาวลงใส่หนอง สิได้พากันกลับแล้วป้าลุง มาหั้นนี่ก็สิได้ขออำลาพาจากแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง